ไม่ได้แต่งหน้าเลยเนี่ย <laughs> เอาหน้าสดอย่างนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะตัดต่อคลิปเนาะ พี่จะรู้แสงแดดให้แสงหนาวอากาศหนาวครั้งเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อจ้านะคะ เราก็จะไปซื้อไข่นะคะนี่มันสายก่อนนะ ซื้อไข่แล้วก็มาไหว้นะคะ ไอ้หลวงพ่อโสธรกันค่ะ แล้วก็คือพี่จะไหว้ครูบาอาจารย์ คือหนังสือที่เราเอามาจากวัดบัวขวัญเนาะ เราจะให้ท่านเป็นครูบาอาจารย์นำทางในการทำความดี แล้วก็ให้ตัวพิษนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในการทำความดีนะคะทุกคน พี่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ก็เล่าทุกคลิปเลยค่ะนะ คนเรานะ ก็รับแสงแดดนะคะ ทุกคน เนี่ยในซอยที่เราอยู่ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะอยู่ตึกนี้ค่ะนะ ต้อง ขอบคุณนะ แต่ก่อนอาจจะเคยคิดลบนะว่าอยู่ห้องเช่าแล้วแบบโห มันแคบ มันน่าเบื่อไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก่อนมันเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็แบบก็ต้องขอบคุณตัวนี้นี่มาดูนี่ นี่รถเข็นของพี่นิดนะคะ ขอบคุณ เขานะคะ ที่เคยพาเราไปขายสังขยา แล้วทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย งานนั้นอ่ะ มันก็ดีนะเว้ย แต่เราอยากจะเลือกในสิ่งที่เรารักเราชอบมากกว่าค่ะ เราสามารถเลือกได้ค่ะ ถึงแม้ว่าการที่เราจะขายของออนไลน์ หรือการที่เราจะทำช่อง YouTube เนี่ยค่ะทุกคน ถึงแม้ว่า วันเริ่มทำอ่ะ มันไม่มีค่าแรงนะเว้ย <laughs> มันไม่ได้ค่าแรง แต่ว่าเราก็เชื่อว่าถ้าเราทำต่อเนื่อง ถ้าเราทำไม่หยุด ทำทุกวันทุกวัน เป้าหมายที่เราตั้งไว้อ่ะ มันต้องเป็นจริงแน่นอนนะคะ ที่จะบอกตัวเองเสมอว่าเวลาทำอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ถ้าทำไม่ได้อย่าหยุดทำ ทำทุกวัน ทำสม่ำเสมอ ถ้าบอกตัวเองว่าถ้าเหนื่อยก็ต้องพัก หรือเป็นอะไรก็ต้องพักผ่อนให้ตัวเองเสมอ อะไรแบบเนี้ย แต่บางทีอ่ะในช่วงที่เรากำลังสร้างเนี่ยทุกคนยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า ครอบครัวของเราอ่ะ อาจจะเจอวิกฤตใช่ไหม แต่ว่า เราไม่ได้คิดว่าวิกฤตนั้นอ่ะ มันจะทำร้ายชีวิตเราเว้ย แต่เราคิดว่าการ ที่มันมีโควิดขึ้นมา แต่มันทำให้เรารู้ว่ามันมีอาชีพอีกหลายอาชีพที่มันทำให้เราหาเงินได้อ่ะ อย่างน้อยก็รู้ว่าปกติเราก็ขายของออนไลน์อยู่แล้ว ก็รู้ว่าช่อง YouTube อ่ะ ถ้าคุณขยันทำสักวันหนึ่งคุณจะมีรายได้แบบ เข้ามาหาคุณ โดยที่แบบ คุณไม่ต้องไปทำอาชีพอื่นแล้วอ่ะ คุณทำ YouTube คุณก็มีเงินเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างดีแล้วอ่ะนะ ทุกคนต้องเข้าใจในการทำช่อง YouTube นะ ก่อนว่ามันไม่ใช่ได้เงินทุกวัน แต่พอมีคนติดตาม 1,000 คนขึ้นไป คนดูยอดวิวมากขึ้นมากขึ้น มันมีเราไปศึกษานะเว้ยว่าใครว่าที่ได้เงินเป็นระดับร้อยล้านจากการทำช่อง YouTube โอ้มีคนเด็กคนหนึ่ง700กว่าล้านหรืออะไรนี่แหละ ตอนนั้นไปดูกับที่ครูเอามาแบ่งปัน เป็นช่องของเด็กคนหนึ่งที่เขาเห็นเขาชอบเด็กอะ่ะ เด็กเขาก็ชอบดูช่อง YouTube ของเด็กใช่ไหม แล้วเขาก็ถามแม่ว่าหนูจะทำยังไงให้หนูได้ไปอยู่ในช่องแบบนั้นน่ะ แม่เขาก็เลยว่าโอ้หนูอยากอยู่หนูอยากเป็นแบบนี้เหรอ เดี๋ยวแม่จะหาวิธีทางทำให้นะ เขาก็เลยแบบหาศึกษาหาข้อมูล แล้วเขาก็ทำคลิป เกี่ยวกับช่องเด็ก แต่ทุกวันนี้มีรายได้ต่อเดือน หรือมีรายได้แบบไม่มีเพดานอะเหมือนเยอะมากอะจากการทำช่อง YouTube อะแล้วเขาก็ลาออกเว้ยเขาลาออกมาทำพาลูกทำช่อง YouTube โดยตรง เนี่ยทุกคนจริง ๆ แล้วอะบางคนคิดว่าการทำช่อง YouTube มันต้องใช้เงินอะไรเยอะแยะ ไม่ได้ใช้เงินเลย ใช้แค่โทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ต แค่เราขยันทำคลิปดีๆ ให้คนอื่นแค่นั้นเอง อย่างเช่นถ้าเรามีลูกเราทำสายเด็กอย่างนี้ใช่ไหมเราก็สอนการบ้านลูกก็ได้ หรือว่าทำคลิปรีวิวสินค้าของเล่นก็ได้ เชื่อไหมเด็กมันชอบ อย่างเราเนี่ยเราก็ <coughs> มาทางอ่านสมุดธรรมะแล้ว มาทางทำความดีแล้ว เพราะว่ามันครึ่งชีวิตแล้วเราเดี๋ยวมันสายแล้วไป ว่าจะไม่เดินว่าจะปั่นจักรยาน รีบเดี๋ยวสาย รีบไหว้รีบเสร็จอ่ะแค่นี้ก่อนนะ